สวัสดีครับ ผมปู่หางคนเล่าเรื่อง ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เด็ก สนิม เด็กชายที่เกิดจากสนิมกึ่งมนุษย์กึ่งกลไก มีจิตใจอ่อนโยนแต่ถูกมองว่าเป็นภัย ตอนที่สอง เสียงแรกในความเงียบ ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่สนิมลุกขึ้น เดินตามบางสิ่งที่เขาไม่รู้จัก เสียงและความรู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังไม่หมดค่า เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่จะเปลี่ยนโลกผุพังทั้งใบ รอบๆกองเศษเหล็กและชิ้นส่วนโลหะเก่าๆ ลานกว้างเต็มไปด้วยเงาและแสงไฟ กระพริบจางๆจากระบบที่ยังไม่ดับสนิท เสียงโลหะสั่นเบาๆ ขณะสนิมลุกขึ้น แกร่ง แกร่ง เสียงกล่องข้อความทรงจำสั่นเบาๆ ปิ๊บ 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 เสียงลมหายใจในโลกที่ไม่มีใครพูด สนิมค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น ร่างกายฝืดเคืองจากการนั่งอยู่กับที่นานๆ เสียงข้อต่อฝืดขยับช้าๆ สนิมสูดลมหายใจเงียบๆ เสียงเบามาก มันยังมีอะไรอยู่ข้างหน้า เขาเดินช้าๆ มือหนึ่งถือกล่องความทรงจำ อีกมือค่อยๆประคองตัวเองลุกขึ้น ทุกก้าวที่เดิน เสียงโลหะขูดพื้นดังเบาๆ รอบตัวคือโลกที่เงียบเกินจะทนได้ แต่ตอนนี้เหมือนมันจะฟังเขาอยู่ สนิมเงยหน้าขึ้นเห็นหอคอยสูงใหญ่ พังครึ่งหนึ่งในเงามืด มองไกลๆเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยังคงตื่นอยู่ในเมืองที่หลับไหล เสียงของชายชรา ในโลกที่ไม่เหลืออะไร การเดินก้าวแรกอาจเป็นเสียงดังที่สุด เพราะไม่ใช่แค่ข้อต่อที่เคลื่อน แต่เป็นหัวใจที่เริ่มหวัง กล่องในมือของสนิมส่งเสียงเบาๆขึ้นอีกครั้ง ใกล้แล้ว หน่วยความจำบางส่วนตอบสนอง สนิมหยุดมองฟ้า ริมฝีปากเหล็กขยับนิดหน่อย ใกล้ ใกล้ถึงอะไรเหรอ เสียงในกล่องเงียบไป ทิ้งความสงสัยไว้ในใจของสนิม เขาหันไปมองที่หอคอย ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ มันก็ดูยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเรียกบางอย่างจากในตัวของเขาเอง ขณะเดินผ่านกองเศษเหล็กชิ้นหนึ่ง เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวในเงามืด โลหะหนักกระทบพื้นดินดัง ตึง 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 สนิมสะดุ้งหันขวับ เสียงฝีเท้าหนักๆเข้ามาใกล้ๆ มันเป็นหุ่นร่างใหญ่สีเทาเข้ม โคลนหุ่นยนต์นักรบเก่าที่ตัวยังมีคราบเลือดสนิมแน่นหนา โคลนเสียงทุ้มต่ำ ฟังดูเหมือนสนิมกัดในคอ นานมาก นับตั้งแต่ที่ได้ยินเสียงฝีเท้า สนิมถอยหลังนิดหน่อย น้ำเสียงสั่น คุณเป็นใคร โคลน ขยับเดินเข้าใกล้ช้าๆ ข้าคือสิ่งที่เฝ้าดู และรอ รอว่าวันหนึ่งจะมีคนที่ยังอยากรู้เดินมาถึง ตาของโคลน ตาสีส้มสว่างจางๆ แววของความเหนื่อยล้าในอดีตอันยาวนาน สนิมกำมือแน่นและกล่องในมือยังมีแสงอยู่นี่เป็นของฉันเหรอ มันบอกให้ฉันมา โคลนพยักหน้าเบาๆ มันจำเธอได้ แม้เธอจะลืมตัวเอง และตอนนี้เธอก็ใกล้ถึงความจริงแล้ว กล้องหมุนรอบตัวทั้งสอง เด็กหุ่นเล็กๆ กับนักรบเหล็กเงียบสงบ ยืนอยู่หน้าทางเข้าสู่หอคอยผุพัง เสียงลมเงียบลงราวกับว่า ฟังคำตัดสิน เสียงของชายชรา และแล้วเด็กน้อยที่เกิดจากสนิม ก็เดินมาถึงประตูของความจริง ประตูที่เปิดได้ด้วยคำถามเดียว ฉันคือใคร กลับมาพบกับเราอีกครั้งในตอนต่อไป สนิม ลมหายใจของสิ่งที่ถูกลืม สวัสดี